เพิ่มประสิทธิภาพสูตรน้ำมันกำจัดเพลี้ยเป็นสองเท่าด้วยสารสกัดจากต้นสะเดา รู้ไหมครับว่าสารสกัดจากต้นสะเดาเนี่ยถูกยกย่องให้เป็นสารสกัดที่ดีที่สุดสำหรับการใช้ในเกษตรอินทรีย์เลย มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ มันมีดียังไง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ ในต้นสะเดาเนี่ยมีสารหลักตัวหนึ่งชื่ออะซาดิเลคตินนะครับ แล้วก็สารอื่นๆอีกมากมาย ไอสารพวกเนี้ยมันมีผลกับแมลงเนี่ย หลายชนิดมาก มีผลในวงกว้างเกือบสองร้อยกว่าชนิดเลยนะครับ ตั้งแต่เพลี้ยหนอนแมลงปากดูดแมลงบินกัดกินใบยันหอยทากนะ หอยทากก็ใช้ได้นะครับ นอกจากหลายชนิดแล้วเนี่ยมันยังมีผลกับทุกระยะของแมลงเลยนะครับ ตั้งแต่เป็นไข่นะครับ จะทำให้ไข่เนี่ย การฟักน้อย ฟักยาก ไม่เป็นตัว ระยะตัวอ่อนเนี่ยเขาจะมีความอ่อนแอกับสารตัวนี้ที่สุด จึงได้ผลที่สุดในช่วงนี้ ในระยะตัวเต็มวัยจะยับยั้งการลอกคราบ การเจริญเติบโต การกินอาหาร การสืบพันธุ์ ทำให้การสืบพันธุ์บกพร่อง มีจำนวนไข่ มีจำนวนตัวน้อยลง คุณสมบัติเราเนี่ยจะตัดวงจรทำให้จำนวนของเขาน้อยลง เขาอาจจะไม่ตายทันทีนะครับ แต่มันจะใช้ชีวิตลำบากแล้วก็ลดลงเรื่อยๆ ข้อดีอีกอย่างของมันก็คือ แม้จะมีฤทธิ์ในวงกว้างกับแมลงศัตรูพืชนะครับ แต่ว่าไม่มีผลไม่เป็นพิษกับไส้เดือน ผึ้งผีเสื้อแมลงผสมเกสร จึงไม่กระทบกับการผสมเกสรของพืช นอกจากป้องกันแมลงแล้วเนี่ย สารเนี่ยยังสามารถป้องกันยับยั้งเชื้อราแบคทีเรียไวรัสได้อีกด้วย พวกโรคใบจุดใบด่างวงแหวนเนี่ย สารสะเดารักษาได้นะครับ ยังมีความเป็นพิษต่ำกับคนและสัตว์นะครับ ไม่งั้นเราคงกินมันไม่ได้นะครับ แต่สารสกัดจากสะเดาเนี่ยเขาจะสลายตัวได้เร็วนะครับ สลายตัวเนื่องจากแสงแดดและจุลินทรีย์ตามธรรมชาติ อาจจะทำให้ต้องฉีดบ่อยนิดนึง ฟังคุณสมบัติแล้วเป็นไงครับสารสะเดาไม่น่าเชื่อนะครับ มันจะดีขนาดนั้นร้องว้าวกันทีเดียว เดี๋ยวผมจะพาสกัดสารสกัดจากสะเดาด้วยน้ำมันนะครับ เป็นสูตรน้ำมัน ที่ขายกันทั่วไปหรือที่มีเนี่ย ผมจะเห็นเขาจะสกัดกันด้วยแอลกอฮอล์นะครับ แต่เราจะเอาสารสกัดสะเดาเนี่ยมาเสริมประสิทธิภาพของสูตรน้ำมันกำจัดเพลี้ยของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้น้ำมันเป็นตัวทำละลายเพื่อจะดึงสารออกมา เสริมประสิทธิภาพสูตรน้ำมันของเราให้ double ขึ้นไปอีกครับ เรียกกันว่าตายทั้งหนอนทั้งเพลี้ย เพลี้ยตายก่อน หนอนตายด้วย เพราะว่าสูตรน้ำมันเนี่ยน้ำมันจะไปจับตัวเพลี้ยทำให้เพลี้ยหายใจไม่ออกแล้วก็ตาย บวกกับมีสารสะเดาด้วยมันก็จะแรงขึ้น แล้วพอมันติดใบอยู่เนี่ยตอนกลางคืนหนอนก็จะออกมามากินสารสกัดสะเดาทำให้เขาเนี่ยผิดปกติลอกคราบยาก กินอาหารไม่ค่อยได้ ใช้ชีวิตไม่เป็นสุข เติบโตช้าสืบพันธุ์ไม่ดี แล้วก็ตายไปในที่สุด หรือลดจำนวนลง เพลี้ยตายก่อน หนอนตายด้วย หอยทากยังขยาด เพราะสารสกัดจากสะเดาเนี่ยมีผลกระทบกับหอยทากเหมือนกันนะครับ จะช้าไปใหญ่ เรามาลองทำกันเลยดีกว่าครับ
ก่อนอื่นเลยครับ คัดใบ
รูดปื๊ดรูดปื๊ดแบบนี้ได้เลยครับนี่นะครับ ใบเก็บมานี่ไม่ต้องไปล้างก่อนนะครับ ปล่อยให้มันแห้งๆอย่างนี้นะครับรูดเลย เพราะถ้ามันเปียกแล้วตอนปั่นมันจะยากนะครับ มันจะติดกัน รูดออกมาหมดแล้วเราจะใช้ประมาณสองร้อยกรัมนะครับ เดี๋ยวเอาไปชั่งดู ใบเราจะใช้สองร้อยกรัมนะครับ ลองชั่งดู โอ้โห เป๊ะแม่นมาก เกินนิดหน่อยเอามันเงี้ยนะครับ เอามันหมดนี่แหละ เสร็จแล้วเราก็เอามาปั่นให้ละเอียดนะครับ ใครจะใช้ครกตำก็ได้นะครับ แต่มันเหนื่อยผม การปั่นหรือการตำนี่คือเพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัสของเขานะครับ ทำให้น้ำมันมันแทรกซึม แล้วก็จะได้ดึงสารออกมาได้มากๆกล้องสั่น โต๊ะสั่นเลยนะเนี่ย ขอปั่นก่อน ก็ปั่นไม่ต้องถึงกับยิบนะครับ พอหยาบๆประมาณนี้ ประมาณนี้ เนี่ย เนี่ยแห้งๆครับ มันก็จะเทง่าย ถ้ามันเปียกแล้วมันจะติดหนึบไปหมด จะเทออกยากครับ ปั่นเสร็จแล้วนะ ประมาณนี้ สองร้อยกรัม ปั่นออกมาได้ เนี่ยหยาบๆประมาณนี้ก็พอครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปตุ๋นเคี่ยวเพื่อสกัดตัวสารออกมาครับ
ใบสะเดาสองร้อยกรัมที่เราปั่นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ใบสะเดาสองร้อยกรัมกับน้ำมันครึ่งลิตร น้ำมันพืชครึ่งลิตร เราจะเอามาตุ๋นนี่นะครับใส่น้ำเราจะไม่ใส่น้ำมันแล้วไปต้มตั้งไฟโดยตรง เดี๋ยวมันจะร้อนเกินไปอาจจะทำให้สารละลายเนี่ยสลายตัวได้ เพราะสารละลายของสะเดาเนี่ยสลายตัวได้ด้วยแสงแดดความร้อน แล้วก็จุลินทรีย์ในธรรมชาตินะครับ ก็จะอย่างนี้เลยข้างล่างนี่มีน้ำแล้วก็วางลงไป น้ำมันนี่ขวดนี้ลิตรหนึ่งครึ่งลิตรก็กะกะเอา
ยังไม่เดือด
น้ำเริ่มเดือดนะครับ หรี่ไฟลง ไฟอ่อน หรี่ไฟลงเป็นไฟอ่อนๆ ค่อยๆเคี่ยวน้ำมันเริ่มมีฟองแล้วนะ ร้อนได้ที่แล้ว ค่อยๆเคี่ยวไปฟองขึ้นแล้ว ค่อยๆเคี่ยวไปจนน้ำมันมันเขียวๆนะ นี่เป็นการสกัดร้อนนะ เริ่มสุกแล้วนะครับใบเริ่มสุกแล้วก็ฟองน้ำมัน มีเดือดขึ้นมานี้จะไม่ร้อนมากนะครับแค่นี้ก็พอแล้วครับ ปิดไฟได้ จากนั้นก็ต้องปล่อยให้มันเย็นนะครับ ทิ้งให้เย็นแล้วเดี๋ยวเรามากรองกันอีกที สีสวยเลย หลังจากทิ้งไว้จนเย็นแล้วนะครับ มาดูกัน เราก็ทิ้งมันไว้แช่น้ำเนี้ยมันก็จะอุ่น สารมันก็จะออกมาเรื่อยๆ เขียวสวยแล้วนะครับ เขียวสวยแล้ว ทิ้งไว้จนเย็น แล้วเดี๋ยวจากนั้นเราก็จะเอาไปกรอง แล้วก็เอาน้ำมันเก็บไว้ใช้ได้ นี่เรียกการตุ๋นเนาะ ตุ๋นเข้าไปเรื่อยๆเหมือนโอกนาฉ่ายเลย คราวนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาไปกรองนะครับ อ่ายกได้ อืม เขียวเชียวน้ำมันสีเขียวสวย เขาเรียกเขียวอำพัน เอ้ยเหลืองอำพันเขียวมรกต จากนั้นนะครับ เก็บใส่ขวดโหล ถ้าได้เป็นขวดสีชาจะดีมากนะครับขวดสีชาแล้วก็เก็บไว้ในที่มืดอันเนี้ยเราใช้น้ำมันปาล์มเพราะว่าถ้าเกิด แช่เย็นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นไข ครับจริงแล้วอยากจะแช่เย็นไว้ ครั้งหน้าจะทำเป็นน้ำมันถั่วเหลือง แช่เย็นจะได้ไม่เป็นไขเอามาใช้ได้เลยนะครับ นี่สิขวดเก็บ สีเขียวสวยนะครับ ผ้าขาวบาง ไม่มีตะกอนเหลือเลย จะได้ไม่อุดตันหัวฉีด
เขียวมาก
ขวดเขียวมาก โอเคครับ
สำหรับการนำไปใช้นะครับ สูตรนี้เหมือนสูตรน้ำมันนะครับ แต่อาจจะลดปริมาณลงได้นะ เพราะมันมีสารสกัดสะเดาด้วย แต่วันนี้ผมจะใช้เท่าเดิม คือสองช้อนโต๊ะต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับ อันนี้ก็บอกน้ำหนึ่งลิตรนะครับ น้ำหนึ่งลิตร จะผสม สองช้อนโต๊ะ ช้อนโต๊ะ ขวดปากกว้างก็ ตักง่าย ไม่ต้องใช้ไซลิง แล้วก็น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจาน สองช้อนโต๊ะ เพราะว่าวันนี้เพลี้ยอ่อนมันมาบุกนะครับ เพลี้ยอ่อนมาบุก เดี๋ยวเราจะฉีดตัวให้เขาตายก่อน แล้วสารเนี่ย มันมีอยู่ในแปลง ก็จะมีผลต่อไป อันนี้เดี๋ยวเราเอาไปเก็บ ในที่มืด ไม่มีแสงแดด เสร็จแล้วเราก็ เขย่า เตรียมเอาไปฉีดได้ เอานะครับ เดี๋ยวเราจะมาฉีดกัน กาเคลชุดนี้ ตรุษจีนนะครับ ไปกรุงเทพหลายวัน ไม่ได้ดูแล นะครับ เพลี้ยอ่อนลง ดูนะ เริ่มมีเพลี้ยอ่อน ครับ ใบเหลืองแล้วนะครับ ใบเหลืองแล้ว เดี๋ยว ฉีดกำจัดโทรมไปเลยนะครับเนี่ย พอเพลี้ยหมดไม่นานเดี๋ยวก็ฟื้นนะครับ เราจะต้องการฉีดต้องแหวกใบหน่อยครับ เพราะเขาจะอยู่ข้างใต้ใต้นะครับ การฉีดเนี่ยจริงเนี่ยควรจะฉีดตอนเย็น นะครับ ตอนเย็น ทำไมถึงฉีดตอนเย็นจะดีที่สุด เพราะว่าเราฉีดไปเนี่ย สูตรน้ำมันไปเกาะตัวเพลี้ยอ่อนเนี่ย จะตาย นะครับ ตายในเวลาไม่นานเพราะโดนน้ำมันเกาะ หายใจไม่ออกตาย และแถมโดนสารสกัดจากสะเดาด้วยนะครับ อันเนี้ยพอตอนเย็นเนี่ยผ่านกลางคืนไปเนี่ย สารสกัดสะเดาเนี่ยไปเกาะอยู่บนใบนะครับ ตอนคืนหนอนก็จะขึ้นมาแล้วมากิน พอกินแล้วเนี่ยเขาก็จะกินสารสกัดจากสะเดาเข้าไปด้วย ทำให้มีผลต่อร่างกายเขา ทำให้ยับยั้งการเจริญเติบโตการลอกคราบอยู่ไม่เป็นสุขนะครับ ตัวสารสกัดจากสะเดาเนี่ยเพลี้ยตายก่อนหนอนตายด้วย หอยทากตายตาม ลากมาใกล้ๆนี่ อันนี้ผมฉีดค่อนข้างเช้า ข้อเสียและข้อควรระวังก็คือ จริง ๆ แล้วเราไม่ควรฉีดเช้านะครับ เพราะว่าน้ำมันเนี่ยจะเขาจะไปเกาะผิวใบนะครับ พอแดดออก พอแดดออกเนี่ย น้ำมันที่เกาะอยู่เนี่ย มันจะมีจุดเดือดมากกว่าน้ำอยู่แล้วนะครับ พอได้รับแสงแดดเนี่ย มันจะร้อน มันจะร้อนเนี่ยอาจจะทำให้ใบไหม้ได้ เพราะฉะนั้นเขาจึงต้อง ฉีดตอนเย็น กลางคืน แล้วตอนเช้าเนี่ยมาลดน้ำก็จะเป็นการล้างใบออก ล้างสารน้ำมันออก ครับ แต่ครั้นี้ ผมเห็น ผมกลับมาเห็นปุ๊บ โอ้โห เอาซะก่อนเลยดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวสัก สองสามชั่วโมงนะครับ มาพ่นสเปรย์น้ำลดน้ำนะครับ นี่เป็น พี อี พ่นสเปรย์เพื่อล้างออก ให้เพลี้ยตาย เพราะเพลี้ยเนี่ยโดนไปไม่นานก็ตายแล้วนะครับ แล้วตรงนี้มีสแลน มีเป็นเป็นโต๊ะ มีหลังคากรองแสงนะครับ แล้วก็มีสแลน เดี๋ยวเราพรางแสงครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอเพลี้ยตายเดี๋ยวเราฉีดล้างใบครับ ใช้สูตรน้ำมันนี้ต้องระวังนะครับ เรื่องใบไหม้ครับ ถ้าเห็นว่าวิดีโอนี้พอมีประโยชน์นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ